Oh, he hijacked.
เฮ้ย James Harden ตบได้ <laughs> โดนไปแน่เจอ
Great pass.
James Harden ตบ
Perfect vision.
โอ้ยแล้วสกรีนสวยอะจังหวะนี้เอาไป20คะแนนเลยฮะแล้วก็ไอ้ skill X skill มันติดนิดเดียวไง ระวัง steal ฮะระวัง steal ฮะ ดิจิตอลฟาส OverTopup โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ เราไม่มีตัวเรามีวิธีดูไหมครับว่าตัวไหนขายถูกสุดเท่าไหร่ ไม่มีฮะถ้าอย่างนั้นเราไปดูในตลาดได้อย่างเดียวฮะแต่อย่างอื่นไม่มีฮะ I can shoot 3 point ในการ์ดแค่83เองฮะ เล่นกับซูเปอร์สตาร์เขายัง7ติ๊กเลยครับแบบเนี้ย R3 R4 ไหมเนี่ย R3 ถึงหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ my god <laughs> ตายละเพื่อนอะไรวะเพื่อน Need a shooter โอเคเราเอา Harden ไปลำแล้วกันเราเจอทั้งเททัมทั้งคาวายเลยนะครับผมอันนี้อาจจะลำบากนิดนึงฮะ เพื่อนจัดเคลเทเลเดือดไอ้นี่มาเลยการ์ดเคอรี่ฟ้ายังยิงแม่นอีก status 83 เองฮะนี่ผมอยู่ rank Legend จริงไหมเนี่ย อยู่ rank Legend ไปเจออะไรวะเนี่ย R3 มันเล่นไม่ได้ฮะเคลฮะ
Players, get ready for tip-off.
R3 นี่ต้องดวงดีนิดนึงให้ส่งไปแล้วยิงโล่งแล้วลงก็พอได้อยู่กว่าจะโล่งเลือด
The offense is moving up the court.
ตาแทบกระเด็น แถมโล่งไม่ลงอีกต่างหาก
He passes.
เกมรับก็ไม่ดี ตายแล้ว
First score of the game.
เอ็มบี rebound ร้องไห้เกมเนี้ย
Nice pick and roll. He fakes the shot.
สวยโคตรเท่โคตร อันตรายฮะไม่เป็นไร
AD with Big D on that chase down block.
เอ็มบีเอา กดคุบบอลไม่ได้อ่ะ
Oh, he hijacked that shot.
เฮ้ย James Harden ตบได้
Great pass.
โดนไปแน่เจอ James Harden ตบ
Perfect vision. Nice assist.
เป็นไงเทท่ามก็เทท่ามเหอะเจอผม
Great teamwork.
Harden hot hand ผมบล็อกเสียหลักเลย ตบเทท่ามเว้ย Harden นะครั้งแรกเลยเล่น ฮาร์ เดนมันเยอะ
That was a successful pick and roll right there.
มากๆนะเว้ยนี่ครั้งแรกเลย ตบ ได้นะ
Tatum makes the shot for 2 points.
ของจริงตบแบบปลายนิ้วอะ Hello Remix โอ้ยแล้วสกรีนสวยอะจังหวะนี้เอาไป20คะแนนเลยฮะ
Easy points with no covering him.
รักหน้าจุ๊บ จุ๊บเอ็มบีดสกรีนนะฮะ
Great pass.
เจอคาวายแล้วมีคนมาสกรีนแบบนี้ดิเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยไม่งั้นกว่าจะเลี้ยงหลุดคาวายไปได้
A double step back to create space.
ฮะ ผมตาย
How did Tatum pull that off? Unbelievable. He makes the pass after faking
เคไปไกลๆหน่อยดิวะ <laughs> มึงเดินอะไรตรงนี้
a forced shot, and he grabs the rebound with ease.
เคไปแยกไกลๆหน่อย ดิมาสกรีนก็ได้หรือจะอะไรก็ได้ไม่ใช่ แบบ
Tatum can take over the game in those clutch moments.
ไปสกรีนอ่ะไม่ได้มา ยืนเฉยๆอ่ะเอามายืนแบบนี้มันดึงตัวประกบไว้มันคือสกรีนอ่ะสกรีนอย่างเงี้ยสกรีนแล้ว
Great pass.
pop out อย่างเงี้ยเมื่อกี้เฟี้ยวแล้วเมื่อกี้ถูกต้องอย่างเงี้ยสวย อย่างเงี้ยแหละแต่ว่าไอ้นี่มันสกรีนตัวละครมันสกรีนไม่ดีไง
Nice pick and roll.
ไอ้เคลอ่ะเอาสวยว่ะหรือมาอุ้ยแล้ว ลงด้วยติดรับ
Good ball movement makes scoring easy.
บอลเลยว่าโอ้โหมาฮะเคลฮะ
The offense is moving up the court.
เฮ้ยเอา เว้ยเริ่มเข้าขากันแล้วเว้ย เว้ยเริ่มได้แล้วเว้ยไม่ทะเลาะกันแล้ว อันนี้เริ่มเข้าขาละ มันต้องสกรีนแบบนี้เอาให้หน้าหงาย
He steps back to create space.
คาวายจะเดินยากนิด นึงนะเคลสกรีนได้แล้วนี่ฮะ box out ให้
What a good shot.
แล้วเอ็มบีดคว้ามาได้ฮะโอ้โหแล้วโคตรเฟี้ยวเลยไอ้คาวายมันปิดเป็นนะเนี่ย
Embiid grabs the rebound. Great pass. That was a successful pick and roll right there.
สกรีนคืนโอ้โหโคตรเท่เลย แต่ว่ามันหลบสกรีนได้ว่ะคือเราสกรีนโดนเททัมนะเว้ยแต่เททัมมันติดไอ้ skill warm อะแบบหลบสกรีนโดนสกรีนเบาๆอะไร ประมาณเนี้ย
Anthony Davis hits the shot for 2 points.
ยากว่ะเล่นยากว่ะ เคลมัน R3 มันเดินช้าแล้วก็ไอ้ skill exclusive skill มันติดนิดเดียวไง ระวัง steal ฮะระวัง steal ฮะ
Mid-range jumper goes in. He passes. A double step back to create space.
เฮ้ยโอ้โห ใจหายวับ
He makes the pass after faking the shot.
เฮ้ยเอ็มบีสอนดีว่ะ เอาละฮะได้อยู่
There's only a few seconds remaining.
อุ้ยกดผิดโอ้ โห
They'll need to make them easy points with no covering him.
ลั่น รีมิกหายไปไหนมาไม่ได้ดูสดนาน
Great pass.
อุ้ยนิดเดียว
What a good shot.
นิดเดียวสวย
Embiid grabs the rebound.
ulti
He fakes the shot and passes.
อ้าวไม่มี ulti เหรอวะโอ้โห
Almost shattered the backboard.
เอ้าเคไม่มี ulti เหรอ เอ้าก็เคมันกด dominant skill ไปตอนไหนวะมองไม่ทัน แสดงว่าเขากดไปแล้วเหรอปกติเคมันต้องรับบอลก่อนแล้วเธอค่อยกด dominant ไม่ใช่เหรอวะ
Get ready for overtime.
อ๋อเคล ulti ไปแล้วยิงโล่งไปอ๋อโอ
The offense is moving up the court.
เค อ๋อลูกที่ยิงเสี่ยงนั่นคือ
That was a successful pick and roll right there.
ulti เสียบ โอเค
Mid-range jumper goes in.
อ๋อลูกที่ยิงทางขวามือนั่นใช่ไหมโอเคดูไม่ทัน เหตุการณ์มัน เกิดขึ้นเร็วมากโอ้แล้วคา
He fakes the shot and passes.
วายสวยแล้วลงหรือเปล่าวะดิแล้วไม่ ลงฮะคาวายไม่ได้แม่นขนาดนั้นเพราะว่าเททัมส่งให้แล้วเคลทะเลเดือดรับบอลเลยว่า
That's a missed shot. Embiid grabs the rebound.
ผม
Good ball movement makes scoring easy.
บ้าเคมันแม่นกว่า R5 อีกอย่างเนี้ย ใครเล่นเคลต้องอาศัยดวงนิดนึง คนนี้ดวงดีใช่เอ้าแล้วเสี่ยงยิง3คะแนนแล้วไม่
That shot was off the mark.
ลงฮะแต่ไม่เป็นไรฮะผมรับจบให้เองแล้วแอร์เลยอุ๊บโล่งๆเน้นๆไป
Great pass.
พยายาม
It hits the rim but doesn't go in.
แล้ว AD สกายบอยเอาแล้ว fadeaway ฮะแล้วไม่ลงฮะแล้วโอเคเป็นข้างเราเก็บบอลไม่ได้ฮะ
Nice pick and roll.
ปึ๊บปั๊บแล้วเจอลำนี่ฮะ ปึ๊บกระโดดแล้วเรียบร้อย
Mid-range jumper goes in. There's only a few seconds remaining. They'll need to make a move soon.
จ้วง
That mid-range shot is unstoppable.
อ๋อเห็นเขาเปิดไฟตอนแรกนึกว่าไม่โล่งสรุปคือโล่ง
Final whistle has been blown.
เสร็จเราอะ
The game's over.
เฮ้ยเคลยิงแม่นมากเลย R3 เองแต่ว่าติดรับบอลเลเวล6ที่ยิงอะติดรับบอลเลเวล6หมดเลยนะแล้วไปยิงโล่งแล้วลงด้วยนะครับเคลฮะแต่ว่าตัวละครเดินช้าไปหน่อยความแข็งแกร่งเกมรับก็ไม่มี R3 เล่นยากอะเพราะว่ามันเกมรับไม่ได้นี่โชคดีเจอ small นะถ้าไปเจอตัวละคร power forward อย่างยานิสหรือว่าไซออนหรือว่าตัวอื่นนะพี่ว่ามันน่าจะตายเลยฮะ Too many โชโบ โชโบเล่นอะไรโชโบ โชโบมี C ป่ะ C center คาวายเขาไม่มี center เราเป็นทีม เดียวกันอ๋อมีเหรอ เขามี center ได้ไหมอยู่ไหนวะเดมอนกรีน กดไม่ทัน กดไม่ทันน่ะเดมอนกรีนรอไปก่อนนะเดี๋ยวเล่นให้กดไม่ทันน่ะ ของดีจัดบิวใช่ครับแบลลี่บิวเก่งเก่งแบบเก่งเลยเล่นกับสกรีนนี่คือโหดเลยนะเฮ้ยวอลมีเอ็มบีด้วยหรอ เอ้าเล่นเป็นเหรอ <laughs> เฮ้ยวอลมีเอ็มบีด้วยว่ะ ไม่ธรรมดาวายไม่ยอมขึ้น R6 เอ็มบีมันต้อง R6 แล้ว ไม่ยอมไปดูไงทำไมล้าง channel เขาจัด tier ให้เรา
Players, get ready for tip-off.
แนะนำเรื่องโค้ดที โอ้อันนี้ตอบยากเลยฮะเรื่องโค้ดนี่ถ้าให้อธิบาย
The offense is moving up the court.
จน มันต้องเฉพาะตัวละครเราอะว่าเราเล่นตัว ละครอะไรควรจะใช้
That was a successful pick and roll right there.
โค้ดอะไร ประมาณนี้ฮะ
He gets in the first points of the game.
มันต้องเฉพาะตัวละครอะโค้ด
Great pass.
แต่อันนั้นสำหรับคนรวยถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้รวยมาก ก็ทำโค้ดให้ได้
Not a good shot.
status โดยรวมที่มัน
Embiid grabs the rebound.
สามารถใช้งานได้ทุก status ก็ได้ เฮ้ยมันเจเจไม่ใช่หรอข้างเราไม่ยิงวะ
He makes the pass after faking the shot.
โคตรเท่โคตร อันตราย ยิงดิเพื่อนสวยครับเพื่อน
Perfect vision.
หรือว่า R น้อยยิงไม่แม่นมะ
Nice assist. Great teamwork.
สวัสดีครับ not crazy สวัสดีครับบอลฝากกดไลค์ ให้ด้วยนะครับ
Nice pick and roll. That quick crossover took the defender's ankles.
สุดหล่อ สองคน
Great pass. This game went down a double step back to create space. Book is a cold-blooded scorer.
โอ้โคตรแม่นเลยอะ บุ๊กเกอร์โคตรแม่นเลยรบกวนเหลือง2 ลง 1อะ อย่างเฟี้ยวอ้าวแล้ว
He fakes the shot and passes.
เกือบหลุด
Embiid hits an uncontested three-pointer.
เอ็มบี post up fadeaway ฮะของจริงได้ buff จากการรับบอลมาด้วยด้วย โคตรเอาเลยฮะ เอ็มบีนะ
Great pass.
งงเลยเจอเอ็มบี post up fadeaway เข้าไป ร้องเลยร้องเลยฮะ เฮ้ยโอ้บุ๊กเกอร์ โคตรเร็วเลยตามไม่ทัน
Booker nails the three-pointer.
อ้าว โล่งเลยฮะแบบนี้
That was a successful pick and roll right there.
วิ่งผิดทาง
Takes the three, and it's good.
ฮะ วิ่งผิด ชีวิตเปลี่ยน
Great pass.
ทางนู้นมีเจเจซ้อนอยู่นะเว้ยหัวสั่นนะบอกเลย
This game went down to the wire.
นะสูตรเดิมอย่างนั้นหรอ
A forced shot, and it hits the rim.
ผมจำได้แล้วฮะโอ้แล้ว
Easy bucket.
เอ็มบีเจอโยกิตนี่ฮะดังอัดหน้า
The offense is moving up the court.
เจ เจมันมาคู่เอ็มบีทรงผมมันคล้ายกันเลยฮะดูดิ ของจริงอยู่ตรงนี้ฮะอันแน่อันแน่อันแน่
He passes.
ไม่ยิงนะ เล่นแบบเอาชัวร์
Nice pick and roll.
นั่นไม่ยิงด้วย เล่นแบบเอาชัวร์เว้ย
He fakes the shot and passes.
ผมยิง เองจบๆไป shot clock ดังแล้ว
Not a good shot. He forced that one.
ไว้ ยิงอ่ะ ถอยเข้ามา2คะแนนก็ได้ทั้งนั้นนะถ้ากลัวอย่าไปกลัวเลยยิงไม่ลงก็เหมือนกันมัน shot clock หมดแล้วเนี่ย เก็บ stack 2ลง1ไง3คะแนน
Embiid grabs the rebound.
เอลเทนเด้งเสียบ
Takes the three, and it's good.
สวัสดีครับแบงค์อยากไปอัตตี้คามูโจ้ไหมครับ <laughs> มาเลยแบงค์ว่างปะล่ะมา ดิ
Perfect step back move.
เฮ้ย แบงค์ ลิงก์ YouTube ของแบงค์อันไหนนะ
Great pass.
เดี๋ยวให้
A double step back to create space.
น้องๆในช่องช่วยกัน กดติดตามจะได้ ไลค์ได้
Booker nails the three-pointer.
แบงค์ยังอยู่ไหม ไปยังวะพี่ไม่ได้ดูคอมเมนต์เลยเพิ่งดูเนี่ย ดิจิตอลปั๊บ
That mid-range shot is unstoppable.
เอาแบงค์ ไปแล้วเหรอ อยู่เดี๋ยวผมแปะให้แป๊บนะครับโอเคได้เฮ้ยเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะรบกวนนิดนึงฝากกดติดตามช่องของแบงค์ให้หน่อย มันต้องครบ50คนน่ะมันถึงจะขึ้น live stream ได้ฮะอันนี้เดี๋ยวแบงค์จะ
Embiid blocks the shot.
live stream เต้นโคโยตี้ใช่ไหม
Great pass. There's only a few seconds remaining.
เต้นหมูเด้ง
They'll need to make a move soon.
live stream เต้นหมูเด้ง ฉลองครบรอบ 50 sub
Three-pointer landed like a bomb.
live stream เต้นหมูเด้งเดี๋ยวรอติดตามนะเดี๋ยวเสี่ยแบงค์เขาจะไลฟ์ให้ดู หาดูที่ไหนไม่ได้แล้วอันเนี้ย จริง
Final whistle has been blown. The game's over.
แป๊บนึงเดี๋ยวไปเอาลิงก์ก่อน แบงค์ส่งให้หน่อยเดี๋ยวส่งตรงไหนก็ได้เดี๋ยวผมมาแปะให้ในไลฟ์ รู้สึกเหมือนคนอื่นจะทิ้งลิงก์ไม่ได้มั้งในไลฟ์อ่ะ มันเป็นระบบของ YouTube อ่ะ ส่งใน Discord ก็ได้ไหม Discord อะไรก็ได้ สวัสดีครับ Easy Boy ตัวโกงอ่ะพี่ Harden <laughs> ก็บอกแล้วมันระดับ tier S นะมันไม่โกงได้ไง R7 ด้วยพี่นี่ God mode เลยนะเว้ย Harden พี่อ่ะ Harden พี่นี่ God mode นะ R7 ฮะดูก่อนนะ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel